เอาเลยอะ
ขอบใจเด้อ
โดยว่าแสนเพิ่นซอยมาตอนนี้เพิ่นกะ
ให้
ทักว่าอยู่เฮือนอยู่บ่ อยู่เนาะ โดย
เอาเอื้อยกระแจรถเจ้า
กราบสบายดีและสวัสดีเนาะเพื่อนพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศทั้งสาวไร่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไร่พาเลาะคือเก่าเนาะ โดยก่อนอื่นสาวไร่ผากให้เด้อเพื่อนพี่น้องเนาะฝากกดติดตามสาวไร่เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ โดยสาวไร่ขอมุกขอบใจที่รับชมคลิปสาวไร่แต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยพบพ่อกับสาวไร่มื้อนี้กับพี่แดดเนาะคือว่าเดินทางมาบ้านน้องโบแดดเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย โดยตอนนี้ก็สาวไร่ก็ให้น้องโบมา เบิ่งเนาะพาสาวไร่มาเบิ่งทั้งเฮือนทั้งซ่านหลังใหม่เพิ่นเนาะ ว่าขั้นตอนนี้เฮ็ดไปฮอดไสแล้วเพิ่นน่ะเนาะ กำลังมาสิพาน้องโบเพิ่นกลับเมื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ทางน้องโบเพิ่นก็ได้แนะนำสาวไร่ว่ามีอีกเคสหนึ่งที่เพิ่นยังต้องการความช่วยเหลือเพิ่นน่ะเนาะ โดยก็ตอนนี้ทางสาวไร่ก็ สิให้ทางน้องโบเพิ่นพาไปอีกครอบครัวหนึ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าตอนนี้เพิ่นขาดเรือหยังแน่เนาะ เดี๋ยวสาวไร่สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าทางครอบครัวเอื้อยเพิ่นนี่ ขาดเคินหยังแน่เนาะที่ว่าน้องโบเพิ่นได้พามานี่เนาะโดยปะไปเบิ่งไปชมไปหาไปชมพร้อมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องไปน้องโบก็มาพามาเบิ่งเฮือนซานหลังใหม่เพิ่นได้เนาะกำนี้เฮาก็สิได้เมื่อพุ่นแหละเนาะน้องหล่ะเนาะ
ตอนนี้เลย โดยอัน
เมื่อเฮือนพุ่นแหละเนาะ
ก่อนสิเมื่อก็อยากแนะนำมีเคสหนึ่งมาอยากให้ไปเบิ่งเอื้อยผู้หนึ่ง
โอ
เลาก็น่าส้งสารได้
โอ้ก่อนสิ มาเฮือนเจ้านี่แบบคือเจ้าสิพาเอื้อยไปเบิ่งเอื้อยหยังก็
เวลาสื่อเรา
เวลา
เราก็น่าสงสารเราอยู่กับลูกสองคนผัวเราก็ตายป้ายังบ่ฮอดเดือนซ้ำได้
บ่ ก็คือว่ามีหลายคนไปถ่ายเพิ่นอยู่บ่
ก็มีทั้งซ่องเขาบ่ จิตบ่แสนเขามาบ่เตียงเขาเบ้าอัน เบ้าลาว
อืมโดยโดยโดย
เบ้าอันลาวพาเพลินเขาเบ้าลาวอิหยังนั้นเพิ่นเข้ามาหลายอยู่เขาเบ้า
ก็คือว่าหลายคนเนาะนะเขามาถ่ายทำเนาะ
โดย หลายคนอยู่
โดยโดย
แต่ว่าอยากให้ทางซุมเอื้อยก็ไปเบิ่งลาวหั้นนะแบบบางเทื่อ
โดยลางเทื่อแบบว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นอยากช่วยเหลือครอบครัวเอื้อยเพิ่นเนาะ
โดย
โดยป้าสภาเอื้อยไปเบิ่งได้น้องล่ะ
ไป
ไปเพราะว่าใส่น้องโบเพิ่นพาไปเบิ่งทั้งครอบครัวเอื้อยเพิ่นผู้หนึ่งเนาะ ที่ว่าเพิ่น แบบ บ่มี กินมีอยู่เนาะนางเนาะ
โดย
โดย ก็คือว่าบ่ได้ไกลจากที่น้องโบปานใดเนาะ
บ่ไกลใกล้ๆนึง
โดย
เด้ไปนี่ก็ฮอด
มีเคสหนึ่งแม่พี่น้องเนาะที่ว่า น้องโบอยากให้ถ่ายทำเนาะ
โดย
ว่าชีวิตครอบครัวเพิ่นก็เป็นตาสงสารเนาะนางเนาะ
โดย เราก็แฮ่งเฮือนเราแฮ่งแคมป่า
โอ้ก็คือแบบแฟนป้ามาอยู่สองคนแม่ลูกบ่ล่ะ
โดย
เออโดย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  น้องโบก็พามา
เด้เป็นเฮือนเบิดละเด้
โอ้แถวป่านี่ก็เป็นบ้านเป็นเรือนเพิ่นเบิดแหละเนาะนางเนาะ
โดยเป็นลอกเป็นลอกมันปันให้จนสุดพุ่นแหละนี่ เพิ่นเฮ็ดว่าแม่น
คือว่าเพิ่นปันให้เป็นรอบเป็นรอบรอบละ4,000บ่ล่ะ
โดยนี่ลักแดน
โอ้โดย
ลงพุ่น นี่ลักแดนนี่ลงพุ่น
อืมโดยโดยเนาะ
เด้
เออแม่นบ่นี่ล่ะ
แม่น
โอ้
เราอยู่เฮือนแหน่
โอ้โดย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 
เราบ่อยู่เฮือนบ่จัก
อืมโดยป้าพุ่นน่ะ
<laughs> จอดดูค่ะ
รถไผนี่
เราบ่อยู่ซ้ำมั้ง
อ้าวบ่แซนสบายดี โดยข้อยก็เรียกว่ารถผู้ใดสิดอก บ่
ว่าจิตเพิ่นอยู่
ทักเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่
อยู่
อยู่เนาะ โดยโดย
โดยสบายดี
ก็คือทางเจ้ายังบ่ทันได้เข้าไปบ่
เอ้า
ยังอยู่
ยังเนาะ โดยโดยก็เป็นนั่นก็สิให้ทางบ่แซนเข้าไปโอ้ไปร่วมทางเพิ่นก่อน โดยโดย
เลยก็ได้
ฮะ
มาเฮ็ดหยังบ่นี่
อ๋อโดยโดยเนาะ ป้าสั่งนั่นกับคำว่านั่นกับสิเข้าไปก่อนนะซะเด้อโดยขออนุญาตเด้อว่าแซน โดย ก็ให้น้องโบเพิ่นพามามื้อนี้
ไป
จะได้เฮ็ดเจ้าก็สิได้ล่ะบ่
<laughs> ใกล้แล้ว
โดยเนาะ
<laughs> ใกล้แล้วคันมีงบ <laughs> เอาเอื้อยกับแจรถเจ้า
โดย โอ
แล้วอยู่สิได้บัด้นี้
อันนี้เฮือนซ่านเพิ่นนี่เนาะนางเนาะ
อันนี้ล่ะนี่
อ
ฝนตกนะเราบ่ได้นอนได้เรายืนบ่ได้มีบ่อนนอนน่ะมันหัวเบิดเห็นบ่กลางฟาง
ืมโดย ก็แบบเขาว่าฝนตกฟ้าลงก็แบบบ่ได้นอนเนาะนางเนาะ
โดย
โดยโดยโดย โอ้ก็คือแบบว่ารู้จักกับน้องโบเนาะล่ะเนาะ
กะพี่น้องนี่แหละน้าสาวแล้วก็ไล่ไล่ไล่สิเรียกก็คือน้องอีแม่แล้วห้องแม่เฮาบัดป้าเด้ซั้นน่ะ
อืม อืมโดยโดยโดย ก็คือว่าเราบ่มีไผเนาะนางเนาะ
โดย
อันนี้ก็แบบที่เพิ่นซื้อให้บ่นี่ก็หรือว่าเพิ่นปันให้นี่นะ
เพิ่นซื้อหั้นล่ะเพิ่นปั่นทางเงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นปั่นดินรวมล่ะปั่นให้ซื้อให้เพิ่นขายให้ในราคา4,000ส่ำกันเบิดล่ะ
อืม
แล้วก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยล่ะ
คือว่า กว้างใหญ่ส่ำใดก็แบบราคา4,000เนาะ
โดย
โดยโดย นี่ใช่ช่างเจ้าเพิ่นไปจั่งใดคือบ่เห็นน้องโบ
จักทางใดอยู่พู้นบ่
แม่นว่าไปตัดไม้เฮ็ดถ่านนะบ่น้องโบ
จักอยู่ทางใด
ยันแม่นอยู่เนาะนางเนาะ
หากคันได้ออกก็แม่นได้พุ่นได้ทางก็
ออกทางเฮาเข้ามาพุ่นได้บ่
โดยหมุนไปทางพุ่นละ
โอ้ ซั่นก็บ่เป็นหยังเนาะน้องโบเนาะเดี๋ยวรอทางเอื้อยเพิ่นมาก็ได้เนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
โดยเฮาก็สิรออยู่เรือนเพิ่นแหละเนาะเพราะว่า บ่แซนเพิ่นก็ยังรอบ่จิตอยู่เนาะให้บ่จิตไปหาคุยหรือว่าไปหาคุยกับเอื้อยเพิ่นไป
โดย
ตัดไม้ตัดตอกอยู่มั้งเนาะ
โดย
โดยเดี๋ยวมีแต่รอทางเอื้อยเพิ่นมาเนาะ
โดย
โดยเนาะก็ตอนนี้ก็เห็นทั้งลูกชายเอื้อยเพิ่นมานั่งอยู่กับน้องโบยเนาะโดยสำบายดีเด้อน้องล่ะ
โดยสบายดี
โดยถ้าพากันเฮ็ดหยังน่ะนะ
กินมะม่วง
กินมะม่วง
มาเด้อกินมะม่วงนำกันเด้อ
โดยก็คือว่าทั้ง เพิ่นนี่บ่ที่ว่าน้องพาเอื้อยมาน่ะ
อันโดยนี่ละลูกชายแล้วล่ะนี่ ผู้อยู่นำลาวนี่
อืม ลูกชายเอื้อย
กินน้ำในเอ่ยมีน้ำกินบ่
เพิ่นน่ะบ่
นี่น้ำ
อืม
ได้น้ำกินหมอ
ก็คือว่าเพิ่นชื่อหยังนี่น้องโบ
คือแหละ
นี่แหละ
ชื่อน้องแหล่
โดย
อายุเพิ่นจักปี
น้องกับบุ้งตลาด
จักปีก็ว่าแหละ
23
23
มารักกินน้ำเพิ่น
ก็คือว่าเป็นน้องเนาะ เอิ้นบ่าวแหล่ถูกแล้วเนาะ โดยทั้งแม่จะได้ซะ
อยู่พูน
ดูผมแม่
พุ่นบ่
นี่ครับ
โอ้โดยก็สิไปหาทั้งแม่เพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ อวยกล้องมาทางนี้ก็บ่จิตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องสบายดีเด้อเนาะ มาดักกินน้ำเพิ่นเลย
โดย สบายดีเด้อเนาะ
เออสบายดีสบายดี้
โอ เฮ็ดหยังอะน่ะ
ซอยเพิ่นมัดหัวเพิ่นกินนี่ก็ได้
ซอยเพิ่นมัดหัว
ให้น้องโบเพิ่นเป็นมือกล้อง
ว่าไปบ่แม่นว่าจี้ขี้ตัว
<laughs> โดย
กินน้ำเนาะน้ำเราต้มกินได้พี่น้องเลยนี่เนาะ
โอ้น้ำเราต้มเนาะ
แม่ มาหาเพิ่นครั้งแรกเว้ย
โดย ก็มาหาทั้งเพิ่นครั้งแรกน้องโบเป็นคนแนะนำมาเนาะเอื้อยก็มาหาทั้งครอบครัวเพิ่นครั้งแรกนั่นแหละ หากแต่ก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเพิ่นหรอก
ถามเพิ่นเนาะเดี๋ยวอันนี้ก็สิออกไปทางข้างนอกเพิ่นแหละมาหาเพิ่นแน่เนาะอันนี้ก็
โดย
เป็นผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเลยตั้งแต่กี้เพิ่นแหละ
โอ้ อันนี้นะ
แม่น
ก็คือว่ายังบ่ได้มีการช่วยเหลือเข้ามาอีกเลยบ่ หรือว่าแนวใด
แม่นแล้วแม่นแล้วเนาะ
ยังบ่
ยังอยู่
โดยไปนั่นก็เดี๋ยวเฮาสิขอตัวคุยกับเอื้อยเพิ่นก่อนเด้อ
โดยสบายดีพี่น้องสบายดี
โดยสำบายดีเด้อบ่จิเด้อ โดย ครอบครัวเอื้อยเพิ่นเนาะโดยสำบายดีเด้อเอื้อยเด้อ
สบายดี
โดยคือทางเฮาก็บ่เคยมาหาเอื้อยจักเทื่อเนาะ
โดย
ก็คือน้องโบเพิ่นแนะนำมา
มานั่งที่ก่อน
โดยนั่งใส่ นั่งสาดเพิ่นบ่
โดย
โดยโอ้ทางเอื้อยเพิ่นก็ต้อนรับแบบปูสาดอิหยังให้นั่งข้างในได้แฟนพี่น้องเลยเนาะ
ฮ้อนฮ้อนแท้
ฮอดพากันมาไสเอื้อย
มาแต่มัดหัวนี่นะ
มาแต่มัดหัว
โดย
โดยเนาะ ก็ แบบน้องโบพามาเฮาก็ยังบ่ฮู้ชื่อฮู้เสียงเอื้อยเนาะ
โดย
โดยทางเอื้อยชื่อหยังเนาะ
ชื่อไมลา
แม่ลา
โดย
โดยอายุจักปีเอื้อย
47 ปี
47 ปีเนาะ ปัจจุบันนี่อยู่กับไผซะ
อยู่กับลูก
อยู่กับลูก
โดย
โดยก็คือว่าอยู่กับลูกสองคน
ลูกสองคนผู้ชายผู้หนึ่งผู้นั่งอยู่นี่ก็นี่แหละแล้วก็ผู้น้อยนั่นไปปลูกมันยังบ่มา
อ๋อก็คือว่ามีทั้งเบิด3คนบัดนี้
โดย
โดย คือว่าแบบขออนุญาตถามนะแบบผัวได้สักไปใช้ผัว
ผัวละเสียวันที่13ก็นี่เดือนสงกรานต์ก็นี่นะ
คือว่าผัวนั้นได้จากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าแล้วเนาะ
โดย
โดยเสียใจด้วยเด้อ
โดย
ว่าตอนนี้ก็คือแบบว่า เสียทั้งเสาหลักครอบครัวแล้วเนาะ
โดย จำอยู่ผู้เดียวแล้วลูกกับพอจำนั่นแหละเนาะของลูก
โดยก็ลูกก็คือซ้ำลูกแหละเนาะ
จำลูกนะ
ก็เขาก็ยังน้อยยังเฮ็ดหยังบ่เป็นเนาะ
เขาก็ยังเล็กๆเด็กน้อยยังบ่จักหยัง
โดย
จัก บองปลาน้ำหม้อน้ำมา
โดย
<coughs>
แม่แล้วน้องโบหิวข้าวบ่ลูก อืมบ่โอ้น้องโบถามมากินข้าวแลงกับหยังซั่นบ่ โดยโดยเนาะ
อยู่ไปนี่แล้วมันบ่จักแนวล่ะอยู่บ่อยู่ไกลหมู่พื้นไผก็บ่มี
ก็คือแบบ อยู่แบบซี่ก็คือแบบที่เจ้าเองบ่
โดยเพิ่นชื่อให้แล้วพวกนี่แหละพวก
คือทางผู้ใหญ่บ่แสนเนาะ
ทั้งพ่อใหญ่พ่อแชนล่ะ
โดยก็คือดินบล็อกนี่ก็แม่นบ่เอ้ย
เพิ่นชื่อให้ ดินบล็อกนี่ก็แม่น
ดินบล็อกนี่ก็
แล้วก็เพิ่นชักช่างให้แน่
ทางสร้างน้ำก๊อกพร้อม
โดย
โดยโดย
ได้ย้อนเพิ่นอยู่ได้ออกมาบ่ได้มีหยัง
อืม
อยากพูดน้ำไปตักโรงเรียนพุ่นละหาบแต่ละมื้อจนบ้าจะแตก
ก็คือว่าบ่มีหยังเลยเนาะในครอบครัวนี่เนาะ
บ่มีหยัง
ให้หน้าตะกร้าได้เอ้ย
บ่มี
บ่มี กินข้าวใช้สาคุมื้อนี่
เข้าตะกี้ก็หากินหา คือเว้ากันเว้าง่ายๆแล้วก็แต่ข้าวตะกี้เนาะหารับจ้างกินขุดขุมหมกโมไปว่าได้ละเพิ่นจ้างดำให้ดำนารับจ้างปิดกายนี่ก็ไปดำนาเพิ่นก็ให้เช้าไปชอบ
อืม โดยก็คือว่าเขาว่ายามเกี่ยวยามลำก็เฮาไปรับจ้างแล้วเฮาก็
ยามเกี่ยวยามดำเราไปดำไปเกี่ยวนั่นแหละเพิ่นละให้
เอาข้าวมากินเนาะ
โดย
โดยถ้ากินเบิดที่ข้าวเพิ่นให้กินใช้เสือ
หาเก็บผักหักหน่อไม้ขายไปธรรมชาติหารับจ้างทำงานนี่นะไปว่างนั่นนะ
อื มโดยโดยโดย
ตะกี้ตะโคกับเผาอ้อยอยู่ดงผู้ใดบ่ได้ออกมา
ก็คือว่าหากออกมาอยู่นี่จักปีแล้วซะ
ออกมานี่ก็10 กว่าปีแล้วแต่ข้าผัวกูไปกวดได้เงือกเผาอ้อยแล้วก็ไปกวดเบิ่งผัวว่าผัว
อืม
เป็นนิ่งมันขดังแล้วพากันฮุบมาบัดนี้
พูดมาแล้วก็มาอยู่พี่
ฮุบมาแล้วอยู่ตอนนั้นหากระฮุบออกมาอันนี้นะ
โดยโดยโดย
ดูแล้วบัดดึกถึกดินเพิ่นเพิ่นว่าดินเพิ่นแล้วย้ายออกมานี้ หากระย้ายออกมาเนี่ย
ย้ายออกมาอยู่นี่
ย้ายออกมาเนี่ยอยู่นี่หากก็ได้4-5 เดือนกับผู้ผัวก็เชีย
อืม คือว่าฮุบพยกมาแต่บ่อนเก่าพุ่นเนาะ
โดย
ก็มาอยู่นี่ได้ประมาณ4-5 เดือน
โดย
แล้วผัวก็ได้เสียจากไปแล้ว
แม่น
โดยโดยเนาะ คือตอนนี้ก็ทั้งเอื้อยเพิ่นก็สิได้เป็นเสาหลักครอบครัวบัดนี้เนาะ
โดย
โดยโดย ซุมื้อนี้เฮ็ดหยังซะ
เมื่อนี่ก็นักเทื่อก็ไปปลูกมันเทื่อก็ไปหาหน่อไม้ขาย
อืมโดยเทื่อก็ตัดไม้ตัดตอกแถวป่านี่แหละเฮ็ดทานเฮ็ดหยังเนาะ
ตัดไม้ตัดตก เฮ็ดทาน
โดยโดย
เผาถ่านขายได้อยู่เทื่อละ10 กว่าชบไปแบบนั้น
โอ้เตานั่นบ่
โดย <laughs> มันน้อย
อืมเฮ็ดขายบ่เอ้ย
เฮ็ดขายมันน้ำ
โดย
ควัดน้ำบ่ทันฝนตกมื้อนั้นนะ
อืม
น้ำไหลหลากเบิดบ่เป็นเฮาจะเอา
โดย
ได้มันเปื่อย
ก็ ขออนุญาตถามเอื้อยที่ว่าผัวเอื้อยได้จากไปนี่แบบ เป็นพยาธิหมากไขหลังบ่
โดย
เป็นได้จักปีเอื้อย
เป็นได้ตั้งแต่ลูกผู้หล่านี่ได้3 ปีจน13 ปี
อืมก็คือว่าหากะจากไปบาง
นางก็จากไป
เดือนหนึ่งนี่เนาะ
โดย
โดยโดย ก็ไล่บ่เดือนหนึ่ง2 เดือนค่ะเราจากไปนี่
ก็โตเปิดสงกรานต์แล้วล่ะ มื้อสงกรานต์แล้วล่ะ วันที่ 13 วันที่13พอดี
วันที่13 พอดีเนาะ โดยโดยก็ไล่อยู่ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
โดย
อืมโดยโดย อันนี้เฮือนซ่านจ้าแม่นบ่
แม่โดย
ก็คือแต่ละมื้อนอนแบบฝนตกฟ้าลงบ่เปียกบ่เอ่ย
ผัดทุกพะลุงก็ช้ำอยู่แล้วมันหัวปกป้องกับแป้งนี่บ่ได้แม่นเด้ลูก
อ๋อ คือว่าแบบมันหัวมันหยังแบบฝนตกฟ้าลมก็แบบ เขาว่ามาแห้งเนี่ยก็ไปเบิดนะเนาะ
ไปเบิดอย่างกะชีนี่ก็มันบ่
โดยโดยโดย
ปัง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 หมู่นั่นอีละน้อยจนสิเป็นอื่นลูกย่านไปอยู่ที่ใดแม่อยู่ใช้ว่าสิไปอยู่ที่ใดว่าเฮือนตัวเองอยู่นี่ก็อยู่นี่แล้ววะ
อื ม โดยถ้าไปก็ถ้ามันไปผู้ใดเนาะเอ้ยเนาะ
ไปก็เท่ามันไปพุ่นแล้ววะ
โดยโดย อันนี้ได้สาไหมนี่ได้สะ
พา ไม่อันนี้ก็ มันสิดอกบ่ละตั้งเท่าไรปีละ
ก็คือว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดบ่
ยัง
คือว่ายังบ่มีเงินมีคำเนาะเอ้ยเนาะ
บ่ได้ ยังบ่มีเงินมีคำตะกี้ก็ว่าพากันบื้อกันบืนแล้วผัวบ่สิโชว์ใช่เลยบ่จักแนวว่านี่
ก็คือว่าตะกี้ถ้าผัวมีถ้าผัวยังเนาะ
โดย
ก็สิอาศัยเหือแห้งผัวมา
โดย
หาเงินหาคำสร้างสาเนาะ
พากัน โดย
โดยโดยนี่บัดผัวมาเลย จากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าแล้วมันก็แบบอีหยังมันก็ขาดเขินบ่เนาะเอ้ยเนาะ
โดยมันบ่มีบ่จักฮอดแนวเฮ็ดบัด
โดยโดย อืมแต่ซุมื้อนี้ก็แค่แบบบ่มีแนวเฮ็ดเลย
บ่จักแนวสิเฮ็ดนะบ่แม่นบ่มีแนวเฮ็ดบ่จักแนวสิเฮ็ดมัน
ก็คือว่าสิเฮ็ดหยังมันก็บ่จักแนวสิเฮ็ดมันบ่มีแนวให้เฮ็ดเนาะ
ยังตั้งหลักบ่ได้
โอ้ก็คือว่ายังตั้งหลักบ่ได้
ยังคิดบ่ได้นะ
คิดเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็คือ
คิดเฮ็ดหันเฮ็ดนี่คิดแล้วละลื
ลืม บัดสมองนี่บ่อยู่เนื้อตัวแล้ว
มไปเลย จักว่าจักแบบใดหยังวะ
โดยโดย อื
จะจนงงตัวเอง
ม แบบคือเอื้อยอยู่ไปซี้แล้วแบบบ่มีเวียกมีงานเฮ็ดแล้วแบบคือขออนุญาตเด้อแบบคือแบบเงินคำหรือว่าซื้อเกลือปลาแดกแป้งนัวได้ซะเอื้อย
โจลังเทื่อก็กูว่านี่ไปรับเอาไปงัว บ่จักในเฮ็ด
ไปรับแบบว่าติดหนี้เซ็นเอาบ่
เช่นเอาแล้วก็
โดย
เทื่อได้ไปหรือว่าสิไปหาหน่อไม้มาแล้วจังเทื่อพอได้ขายว่ะ จิโร่ก็นานใหญ่เลยจากไปขุดไปขายนี่
อืมโดยโดยโดย
ขันยามขุดจิโร่ก็พอได้ขุดอยู่พอได้ขายอยู่
พอแล้วขุดจิหลอกจิหลอกขายเนาะ
โดย จังเทื่อก็ขุดแมงขนูนขาย100ตัวโตชาวพัน
โดยโดย
หาชั้นแมงขนูนละขาย
ก็คือว่าเฮือนซานเอื้อยนี่ยังบ่มีเฮือนไผเฮือนหยังบ่
โดย
ก็คือว่าจู้ไผอยู่ข้างนอกพี่
อยู่ภายนอกนะ
ถ้าฝนตกฟ้าลงได้ซะเอื้อยจู้ไผซะ
ฝนตก เอาเตาขึ้นมาเทิงนี้
ก็คือว่าจู้อยู่เทิงนี่เนาะ
แล้วมอกอันนั้นล่ะ
โดยโดยโดย
เทื่อฝนตกก็ฮุบเข้าหัน
ลูกเจ้านั้นแม่หญิงหรือผู้ชายเอื้อย
ผู้หญิงนะผู้หนึ่งผู้ชายผู้หนึ่งอยู่นำ
โอ้ผู้ชายน่ะคือผู้ใหญ่คนโตบ่
โดยโดย
โดยโดยเนาะ ที่เฮาก็มาแบบมาดินครอบครัวเอื้อยนี่ก็แบบเฮาก็บ่ได้ฮู้ดอกเนาะ ว่าทางครอบครัวเอื้อยลำบากเนาะ โดยเฮาก็มาแบบมาถ่ายทำน้องโบเนาะน้องโบก็ได้แนะนำ
โดย
ทางเฮามาว่ามีครอบครัวหนึ่งที่ว่าเพิ่นก็ ยังขาดเคินหรือว่าขาดแคลนเนาะที่ยังมีก็อยากแบบ
โดย
ขอความช่วยเหลือว่าซั่นซะเนาะ โดยเพราะว่าทาง
กายยามขาดคืนจักมันไปจังมันครบ
ครบชุดเนาะ
ชุด
โดยโดย
ครบทีมงานครบคู่ย่างนะบ่แม่นสิขาดโทษแต่เพื่อนชาตินั้นคนก็ยังสิมันสิขาด
อืม
<laughs> ว่าบ่จักแนวล่ะ
โดยก็ คนก็สิขาดไปแล้วคือขาดไปแล้วผู้หนึงแหละเนาะ
คนก็ ขาดไปแล้วผู้หนึ่งล่ะ
โดยโดยถ้าจะสั้นก็เฮามาเยี่ยมมายามก็บ่ได้มีหยังมาติดไม้ติดมือมาเด้อเอื้อยเด้อ เฮาก็สิเอาเงินไว้ให้เอื้อยประมาณ30,000เนาะไว้แบบ ซื้อใช้จ่ายแบบเกลือปลาแดกแป้งนัวเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
โดยโดยเอาเอื้อยอะ
ขอบใจเด้อ
โดยโดยเนาะ
ให้อยู่ดีมีแห้งปีใหม่นะฮะสุขภาพเข้มแข็งเด้อพวกผู้คน
โดยโดย ก็
เดินทางตลอดปลอดภัยเพิ่น
เฮาก็ มาแบบมาดินมาเยี่ยมมายามเลยเนาะว่าจะ
โดย
เผื่อแบบมีผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นอยากช่วยครอบครัวเอื้อยเนาะ
โดย
โดยทั้งเอื้อยก็
สาธุยังว่ามีผู้ดูปูนาในพูดฝ่ายใหญ่กว้างอีดูชงชานได้ยังเดี๋ยวบัด
โดยโดย โดย ว่าฉะนั้นก็เฮาสิได้ขอตัวเมื่อเสือเด้อเอื้อยเด้อ
สบายด
โดยสำบายี ดีเอื้อย โดยเนาะเฮาก็ได้มาเยี่ยมมายามในครอบครัวหนึงเนาะแฟนพี่น้องเนาะก็คือว่าทางน้องโบแนะนำมาเนาะแฟนพี่น้องเอ้ยยังบ่มีเนาะแฟนพี่น้องเนาะ โดยตอนนี้เพิ่นก็ มีเสานี่ก็คือเป็นเสานี่เป็นทางเอื้อยเองบ่ โอ้ก็คือว่าเสานี่เอื้อยซื้อมาแต่โดนแล้ว
6-7 ปีแล้วแต่พ่อเพิ่นยัง
โดยก็คือว่าเสานี่ซื้อมากองไว้นี่6-7 ปีแล้วยังบ่ได้เฮ็ดอยู่ โดยก็คือดินบล็อกนี่แม่นแต่ดินบล็อกเนาะที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นซอยมาเนาะ โดยคือว่าทางผู้ใหญ่ว่าแสนเพิ่นซอยมาตอนนี้เพิ่นก็ แบบ ถ้ามีผู้ใหญ่ซอยมาก็อยากแบบอยากเฮ็ดอยากตั้งให้มันแล้วเนาะเอ้ยเนาะ โดย <coughs> โดยอันนี้ก็คือทางเฮือนทางซานเอื้อยเพิ่นเนาะแฟนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ทางน้องโบเพิ่นก็เป็นคนพามาแฟนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็เลยตะกี้เพิ่นก็อยู่ข้างในเนาะอยู่ข้างใน เพิ่นก็ได้ยกย้ายออกมาอยู่พี่ประมาณได้ 3-4 เดือนผัวเพิ่นก็ได้ ตายจากเนาะแฟนพี่น้องเนาะได้เสียชีวิตหรือว่า จากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าแฟนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยตามผู้ใหญ่คนใดเห็นอยากช่วยเหลือครอบครัวเอื้อยเพิ่นเนาะแฟนพี่น้องเนาะก็คือว่าครอบครัว เอื้อยเด็กเนาะแฟนพี่น้องเอ้ย เนาะแล้วก็ช่วยเหลือได้เนาะแฟนพี่น้องเอ้ย โดย เพิ่นก็ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่เนาะแฟนพี่น้องเนาะ โดยก็สิประมาณนี้แฟนพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาระจะได้ขอตัวไปคลิปแล้วไว้พบกันคลิปหน้าเด้อแฟนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยสำหรับกล่าวคำว่าสำบายดี เมื่อแล้วน้องโบสำบายดีเด้อน้องโบเด้อ โดย